ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนเกิดวันไหนดวงการงานดีการเงินเด่นความรักพุ่งมาฟังกันเลย ท่านที่เกิดวันจันทร์วันนี้การเงินเดินสะพัดคล่องมือ ใครที่เป็นเจ้าหนี้จะได้เงินคืนอย่างไม่คาดฝัน ทำให้เริ่มมีเงินใช้ไม่ขาดมือเหมือนก่อน กิจการส่วนตัวไปได้ดีเพราะจังหวะโอกาสที่ดีเข้ามาช่วยยา และที่ทำงานประจำผลงานเด่นจนคนอื่นเขาเขม่นเพราะความอิจฉา แต่รักมีงอนกันบ้างจากเล็กน้อย ท่านที่เกิดวันอังคารวันนี้ความรักละเล้าคืนดีกับแฟนได้สำเร็จทำให้หายเศร้าเหงาหงอยเสียทีงานเดินหน้าไปได้ดีค้าขายไปได้มีกว่าเดิมเงินทองพอได้ใช้ต่อย่าใจอ่อนกับการเสี่ยงโชคท่านที่เกิดวันพุธวันนี้งานเดินหน้าทำงานได้ดีมีผลงานน่าพึงพอใจทำให้เจ้านายพึงพอใจมากขึ้นและที่ทำงานส่วนตัวปัญหาต่างๆเริ่มแก้ไขได้ลุล่วงเงินทองเข้ามาต่อย่าหวังมากนักกับการเสี่ยงโชคความรักมีปัญหาเล็กน้อยจากเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีวันนี้งานเดินหน้าเพราะความมุมานะขยันขันแข็งของเรา ส่วนที่เป็นเจ้านายตนเองกิจการขยับไปได้อย่างน่าพึงพอใจรักไปได้ดีมีกำลังใจให้กันและกันเงินทองคล่องมือมีลาภลอยการเสี่ยงเข้ามาทำให้วันนี้เงินทองเริ่มคล่องมืออย่างน่าพอใจ ท่านที่เกิดวันศุกร์วันนี้งานหนักบวกกับเพื่อนร่วมงานคอยปัดแข้งปัดขาเล่นเอาทำงานระวังหลังตลอดเวลาส่วนคนที่มีงานส่วนตัวกิจการเดินหน้าเข้าเป้าอย่างน่าพอใจเงินทองมีลาภลอยเข้ามาแต่เก็บไว้ไม่อยู่ความรักระวังอารมณ์ตนเองจะเป็นเหตุทำให้มีปากเสียงกับคนรักท่านที่เกิดวันเสาร์วันนี้หายเครียดเพราะมีเงินก้อนเข้ามาและบางรายจะมีโชคลาภเข้ามาจากคนใกล้ชิดงานเดินหน้าไปได้ดีหลังจากต้องรอมาหลายวันค้าขายดีขึ้นชัดเจนความรักเข้าใจกันและกันทำให้วันนี้ชีวิตลันเล้า ท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้มีปัญหากับคนรักเหตุเพราะพวกยุเย่ด้านการเงินแม้จะมีเข้ามาแต่มีรายจ่ายฟุ่มเฟือยเล่นเอาเครียดทั้งวันงานแม้พอมีผลงานแต่ปวดหัวกับเพื่อนร่วมงานที่คอยเขม่นอีตราเรากิจการส่วนตัวเดินหน้าไปได้ดีเพราะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ